ไหลลือกัน หนึ่งวัน อันใครมาตุดักปีดอเขาวันเมื่อใด ก็ได้แสงกับได้ลอง นาติ ปุนพรเนี่ย เฮาค่ะเกิดมาเหนือแผ่นดินเหนือสเตทจิงไดแชนแลนด์อันว่านั้น มีปุนพรกูก็ เฮาถูกลีออนกัน ป่องเจอเหนือวานเมือง กาคันเพียนดิน ป้าว่าเฮาค่ะ อ่อนกันไปกว่าเมืองขี่กว่าเมืองไทยกูได้เฮ็ดซึกกูได้หยาบกูได้คานใจกูตก ไปขึ้นเมื่อเหนือจ้องเมื่อหนังเฮาหายามหันกัน ตาเฮาได้มีเฮียงซึกเหยอเส ตึกเลือผู้เขียนออกวานออกเมืองนั่น มันเป็นรองยาก สาชื่อว่ากูก็ ยอมตุกยอมหยาบเข้าหับยิบเล่าสิได้ต่อสู้ตึกต่อผู้เขียน ให้ผ่านออกเมืองเฮาเนี่ย เมืองก่อนขอนวันนั้นเนี่ยพี่ดาวเขาดีเจียวเลยหัน กับนั้นวันเมื่อได้อาเซียนของเสียวขึ้นจึงได้ ดับซึกของคนเมืองไต้เนี่ย มีหลายหลายตับจุ่ม ฮอดถึงไหม เมื่อดาน้ำหมูเจน้ำคำเนี่ยก็เจ็ดตรงหนึ่ง ปีดาวดีอยู่หิมห้อมนั่นเนี่ยอย่าปีกูอย่าปีเหเนี่ยเฮาจอยกัน หันซึกใต้เฮาอยู่ดีแล้วจอยสั่งไรก็จอย จอยยิบเล่ามันจอยเอาปุนพรมันไหนหนึ่งเขียนดี นางเหือค่ะได้มีซึกเต็มวัน เต็มเมือง เฮาเป็นเถินล่ม วันล่มเวียงหลงนั่นเนี่ย กูก็มีปุนพรฮะ ปะฮะคาสู้ตอง มุ่งมองเอากุยเนี่ย ยานสู่ผู้เขียนเนี่ยจึงหือก็หลีลายเลยก็อย่าด่ามันเดผ่านออกเมืองใต้ยานเมืองใต้เสียได้ปอกขึ้นเมื่อยันกรุงเนปิดอนั่นเป็นละ กับนั้น หักเจอจัดอย่าลาดหลายๆนี่ จ่อยสังไรก็จ่อยเขาเปลี่ยนเจ้าของเพียนดินก้อหนึ่งเนี่ย เตเอาตูรอดเสกว่าอยู่เมืองเปิ้น เตหักตูกูตายเสเนี่ย มันกึ่งงามได้กึ่งดานเปลี่ยนก็ใจอยู่ห้า วันเมื่อไหร่ ใครมาตรงตักพี่น้องปันเฮียกไว้ว่า อาร์ ซี เอส เอส จอมเหรียญดินเนจากใต้ไทย เมื่อดังกูก็ฮู้กันดีเนี่ยตับซึ่งสิ่งใต้เอาค่ะอยู่ไว้หิมเหลอพ่อง มีตีเหลอพ่อง ตับจุ่มเหลอเขาก็หันอยู่นะวันเมื่อไหร่ นาทีเลยปุนพรเนี่ยมันมีหังเผอหังมันน่ะ อ่านจะว่าเมืองใต้ก็ฮะด้วยเลยเมืองเปิ้นเปิ้นก็มีกัน กับนั้นหังเฮียนไว้เลยการซึก วันตั้งนานเนี่ยอำลอดตึก ซึกเขาถึงไว้ดีเหลอ วันเมื่อไหร่ กูก็ ให้อ่อนกันกว่าเอาปุนพร ให้อ่อนกัน พึกการให้อ่อนกันเฮ็ดซึกเมืองอันว่าเนี่ยอ่ำมีซึกอำไร เมืองอ่ำมีซึกก็ เหมือนเฮือนอ่ำมีโห เผอใครเข้า ၼႂ်းသူၼ်မိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈလႆႈ၊ ၽႂ်ၶႂ်ႈၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းႁိူၼ်းႁဝ်းမိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈလႆႈ၊ ယၢၼ်ႇသူႇၶႂ်ႈၵၢၼ်းၶိုၼ်ႈၶူဝ်လႆမိူဝ်ႈလႂ် ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးႁူဝ်ႉလဵၵ်းႁူဝ်ႉတွင်းႁႄႉဝႆႉၼႆ လွင်ႈလွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈၼႆ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယႃႇပေဢွၼ်ၵၼ်ၵူဝ် ယႃႇပေဢွၼ်ၵၼ်ပၢႆႈ၊ ၼႃႈတီႈလႄႈပုၼ်ႈၽွၼ်း မီးဝႆႉႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်းၼႆ။ သိုၵ်းႁဝ်းယူႇထိုင်တီႈထိုင်တီႈလႂ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈၵႂႃႇႁဵတ်းသိုၵ်းတီႈၼၼ်ႈ ၵႂႃႇပၼ်ႁႅင်းတီႈၼၼ်ႈ။ R C ႁွတ်ႈထိုင်မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇယဝ်ႉ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈပွင်ႇၸႂ်ၵၼ်ဝႆႉ ၼႃႈတီႈၼႆႉ မီးဝႆႉႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်းၼႆ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တူင်ႉတၵ်ႉပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်းဝႆႉ ၵႃႈၼႆႉၵွၼ်ႇ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။